มองไปทางไหน มีแต่ใบไม้ร่วงเต็มหมดเลย โอ้ ใบไม้ร่วง ในช่วงฤดูหนาว ฤดูแล้ง ฤดูใบไม้ร่วง ไม่ได้มีเวลาอยู่วัดหลายวันละ ไม่ได้เก็บ ไม่ได้กวาดเลย ไม่ได้ทำเลย รกจังเลย เมื่อวานนี้มีคณะพระเข้ามาตรวจเยี่ยม หลวงปู่ไม่อยู่ ท่านก็พูดว่าทำไมวัดรกจังเลย เหมือนไม่มีใครอยู่เลย เราไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดเนาะ มีภารกิจไปหลายอย่าง ต้องทำงานหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวก็เลยจะกวาดสักหน่อยเนาะ ก่อนจะออกไปข้างนอก เดี๋ยววันนี้มีภารกิจไปด้านนอกอีก แต่ว่าต้องขอกวาดตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนที่รถจะมารับเนาะ ก่อนที่รถจะมารับไปก็ขอกวาด เก็บกวาดใบไม้ตรงนี้สักหน่อยให้ดูสะอาดขึ้นสักนิดนึง ใบไม้ร่วงเยอะนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันเนาะ ครับ กวาด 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 เอาเมีย เมียช่วยหลวงปู่กวาดเร็ว เก็บกวาดเก็บกวาดน้องเหมียวมารอ การหลวงปู่เล่นด้วยเหรอ <laughs> ปู่กวาดบ้านก่อนลูก ปู่เก็บกวาดใบไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่นนะลูกนะ อยู่รูปเดียวเนาะ <laughs> อยู่สองรูปก็เหมือนอยู่รูปเดียวแหละเพราะท่านช่วยอะไรไม่ได้ เก็บกวาดเนาะอยากจะให้มีพระ ที่มีพละกำลังแข็งแรง มาอยู่ด้วยมาอยู่ร่วมมาบวชอยู่ด้วยสักรูปก็ยังดีเนาะ จะได้ช่วยดูแลวัดหน่อยตอนนี้วัดก็รกแล้ว ปู่ก็มีภารกิจไปหลายๆอย่างนะ เดี๋ยว เดือนหน้าเราไปอีกหลายวันเลย รกมาแล้วลูกเมียเอ้ย ทำไมทำไมทำไม แม่เหมียวแม่เหมียวช่วยช่วย <laughs> รกเลยเยอะแยะเลย กวาดไม่ไหวแล้ว <laughs> เครื่องก็ ถ้าใช้เครื่องเป่าก็จะเร็วหน่อยเนาะพอดีเครื่อง ไม่ได้ซื้อน้ำมันไว้ กวาดไปก่อน วันนี้ก็ต้องออกข้างนอกทุกวันไม่ได้อยู่วัดเลย อันนี้ก็มี งานหลายอย่าง งานทั้งคณะสงฆ์งานทั้ง ชุมชน มีญาติโยม เสียชีวิตอีกแล้วในหมู่บ้าน แมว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  แมวแมวแมว โอ้เชื่อ เดี๋ยวกวาด ทีนี้เดี๋ยวไปดูพระอาจารย์บุญธรรมก่อนนะ เห็นบ่น ไม่ค่อยสบาย หนาวอากาศหนาวเย็น ก็ดูหลายๆอย่างเนาะ ดูทางน้องเหมียวน้องไก่ น้องเต่า ดูความสะอาดบริเวณวัดวาอาราม ดูน้ำดูไฟ ดูพระผู้ป่วยด้วยครับ พระผู้ป่วย นอนอยู่ในห้องนู้น แต่นี้กุฏิใบไม้ร่วงรกเลย คราวนี้มาที่กุฏิพระอาจารย์บุญธรรมครับก็นั่งอยู่ตรงนี้เนาะไม่มีแดดตรงนี้แดดไม่ตรงนี้มันไม่มีแดด <laughs> ไม่มีแดดให้ไออุ่น ถ้า แดดออกตรงนี้ก็นั่งพิงแดดตรงนี้ได้อุ่นๆได้เนาะอากาศช่วงนี้หน้าหนาวก็ประมาณนี้แหละเนาะมีเหมียวก็มาเล่นด้วยมีเหมียวก็มานั่งเล่นด้วยกันตรงนี้ครับ
อะไรวะนี่
จะ
เปียกข้างบนทำไมวะ
เหมียวขึ้นข้างบน <laughs> ครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ กุฏิพระอาจารย์บุญธรรมมีที่พัก ได้ ทำให้อบ
ทูให้กินทุกวันน่ะไอ้คนเนี้ย
ถ้ากลางคืนท่านก็นอนในห้องนี้ห้องเล็กๆแคบๆนี้ อยู่ได้อบอุ่นดี แต่ก็ มีอุปกรณ์ ดูแล ต่างๆตามอัตภาพ <laughs> ท่านไปไหนไม่สะดวกนะอุปกรณ์อะไรก็ท่านก็ต้องวางไว้ใกล้ๆจะมีหยูกยามีที่หลับที่นอน พริกน้ำหลอดไฟ น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ ก็จะดูแล้วก็จะรกสกปรกพอสมควรนะไม่ได้เก็บไม่กวาดไม่ทำแล้วหลายวันแล้ว พาผู้ป่วยเนาะตรงนี้ ถ้าเราดูแลดีก็ดีถ้าเราดูแลไม่ดีก็จะทำให้เกิด ผลข้างเคียงขึ้นมาอีกหลายอย่างโรคภัยไข้เจ็บ ครับแล้วก็ พาผู้ป่วย ถ้าดูแลไม่ถึงหรือว่าดูแลไม่ได้ ถูกต้อง อาจจะทำให้ติดเชื้ออะไรต่างๆได้อยู่ สุขลักษณะ ในการเป็นอยู่ ในการกินการอยู่การชีวิตในชีวิตประจำวัน ถ้าอยู่ในสถานที่แออัด สกปรกเลอะเทอะก็ ทำให้ผู้ป่วยนั้นไม่มี สุขภาพที่ดีขึ้นมีแต่ทรุดลงเสื่อมลง ตอนนี้บริเวณนี้ รกมากเลยไม่ได้กวาดหลายวันแล้ว เขาก็ขอนำภาพ บรรยากาศในการทำงาน วันนี้นิดนึงนิดเดียวเดี๋ยวต้องไปธุระ มีภารกิจไปด้านนอกอีกเลย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยให้ทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่นี้ จะมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ ตามมาเหรอตามมาตลอดเลย น้องเล็กสีสีเราก็อึ๊บ เล็กสีสีหางกวัก สีสีหางกวัก ไหนอีก อ้อนหลวงปู่ดิ ดำขาวใหญ่ดำขาวใหญ่ ไปแล้วหลวงปู่ ปู่เก็บของแล้วไปแล้วนั่งปู่มีภารกิจลูกๆเด้อครับ ผมชอบอะไรเงี้ย ครับขอ ยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนสาธุ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โดด โดดตุ๊บ ปึ๊ด คนนั้นก็ขึ้นคนนี้ก็ขึ้นคนนั้นก็ขึ้นคนนี้ก็ขึ้นอ้อนกันอ้อนกัน อ้อนกันอ้อนกันผู้ชอบกับ อุ้ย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  อุ้ย โอ้ยเจ็บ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  เล็บยาวเจ็บโอ้ย โอ้ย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  มาเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะมาเยอะมาเยอะโอ้ย อย่างบนนั้น ขึ้นทำอะไรบนนั้นลงมาเร็ว อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเล็บควัน เล็บควันหลวงปู่เจ็บมาแล้ว ปู่เจ็บมาแล้วเล็บยาวๆเล็บยาวๆ นี่มาอีกแล้ว นี่ก็มา อ้อนเยอะ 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 อ่ะ เล่นด้วยกันนี่เด้อ โอ้ เล่นด้วยกันนะ ผมเก็บของอะ